สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำสาคูเปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ยากต่อการทำเลยค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เริ่มต้นจากในหม้อเลยนะคะ ให้ใส่น้ำมะพร้าวของเราลงไปนะคะนำหม้อไปตั้งเตานะคะ เปิดไฟเป็นไฟกลางจนน้ำมะพร้าวของเราเดือดพล่านค่ะ พอเดือดพล่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่สาคูที่ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป หลังจากนั้นนะคะ คนเร็วๆเลยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นก้อนนะคะ พอสาคูของเรานะคะ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีใสมากขึ้นนะคะ ให้ใส่น้ำใบเตยคั้นข้นๆของเราลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะทำการเดือดนะคะ เราก็จะต้มอย่างนี้ต่อไปนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะจนเห็นว่าสาคูของเรานะคะ เริ่มใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็จุดขาวๆนะคะ ก็จะเล็กลงนะคะ ส่วนนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบทานแบบไหนนะคะ ถ้าบางคนจะเรียกว่าเป็นตากบนะคะ ก็คือว่ามีจุดขาวๆค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ บางคนชอบให้มี texture อย่างนั้นนะคะ ก็พอแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบแบบนั้นนะคะ ก็ต้มต่อไปนะคะ จนกว่าจะมีtexture ที่ค่อนข้างใสมากขึ้นนะคะ พอได้ลักษณะที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ให้ใส่ข้าวโพดนะคะ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ลงไปตามด้วยนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนคนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ ทำการปิดไฟค่ะ ในส่วนของกะทิโรยหน้านะคะ ในหม้อก็ให้ใส่หัวกะทิของเราลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะนำไปตั้งบนเตาเป็นไฟกลางนะคะจนเห็นว่ากะทิของเรานะคะ เดือดพล่านนะคะ ทำการปิดไฟเป็นอันว่าเสร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำการตักเสิร์ฟค่ะ โดยการตักตัวสาคูนะคะ ใส่ถ้วยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โรยนะคะ ด้วยหัวกะทิข้นๆของเราค่ะ เห็นไหมคะ ขนมไทยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่มากด้วยค่ะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะ ที่ rinscookbook.blogspot.com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!